วันนี้นะครับเราจะมาตรวจดวงชะตาของท่านในวันที่ 16 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 สำหรับชาวราศีพฤษภราศีมิถุน ราศีพิจิก และก็ราศีธนูนะครับสี่ราศีนี้ดวงชะตาในครึ่งเดือนหลังของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีเลขมงคลมาฝากทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันเอาละครับอยากรู้แล้วเรามาฟังกันเลยครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภพิจิกมิถุนแล้วก็ธนูต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับท่านมีดาวโคจรทับแล้วก็เล็งดวงชะตาคือดาวอังคารแล้วก็ดาวเกรดซึ่งทับแล้วก็เล็งรวมถึงมีดาวมฤตยูมาสัมพันธ์ดวงชะตาทั้งทับแล้วก็เล็งซึ่งต้องบอกว่าตามหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าเมื่อดาวอังคารโคจรมาสัมพันธ์กับดาวเกตมันจะทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบผื่นแพ้ผิวหนังเกิดสะเก็ดหรือเป็นตุ่มใสๆขึ้นมาจะเป็นสิวเป็นผื่นได้ง่ายตรงนี้คุณต้องระวังนะครับและตามตำราโบราณเขาบอกว่าเมื่อดาวเกตสัมพันธ์กับดาวอังคารคุณจะมีโอกาสได้ลาภมาจากรถมาจากยวดยานพาหนะมาจากมิตรสหายนะครับและคุณจะได้รับข่าวดีข่าวที่คุณรอคอยมาจากเพื่อนฝูงมิตรสหายของคุณและคุณยังจะมีโอกาสในช่วงครึ่งเดือนนี้ที่จะได้เข้าไปในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับวัดวาอารามเกี่ยวข้องกับสถานที่สำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นตึกที่ทำการราชการหรือเป็นสถานที่โบราณที่เป็นสถานที่สำคัญสำคัญในสมัยโบราณนะครับและคุณมีโอกาสที่จะไปฟังเพลงไปฟังมหรสพไปดูหนังอย่างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับแต่ในช่วงนี้ฮะอาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องซ่อมแซมเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถที่วุ่นวายเกี่ยวกับระบบไฟระบบน้ำตัวนี้คุณต้องระมัดระวังนะฮะมีโอกาสได้นั่งยานพาหนะที่มีความเร็วสูงเช่นเครื่องบินรถไฟหรือเข้าไปในอุโมงค์ยาวๆมีโอกาสมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้นะฮะตัวคุณเองจะมีโชคบางอย่างมาจากของเก่าๆอะไรเก่าๆเลขเก่าๆตรงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนด้วยนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะครับคือช่วงนี้จะอารมณ์ร้อนจะรู้สึกว่าตัวเองหงุดหงิดมันขั้นเนื้อขั้นตัวรวมถึงจมูกช่วงนี้มันเหมือนไม่ค่อยโล่งแต่ช่วงนี้เซนส์ดีเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใกล้เราเพราะฉะนั้นเราทำบุญช่วงนี้ขึ้นมากๆขอพรบูชาอะไรต่างๆคุณจะมีความสำเร็จที่ดีเยี่ยมอย่างมากๆเลยนะครับแต่ในระยะนี้เนี่ยก็ขอให้คุณจะต้องเก็บหอมรอมริบให้ดีหน่อยเพราะว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมากแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับนายหน้านั้นคุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับของที่มันค้างค้างเงินที่มันค้างค้างโปรเจกต์ที่มันค้างจะทำเงินให้คุณคุณจะได้เพียงแต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายอกสบายใจจะมีญาติพี่น้องคนรู้จักมาขอความช่วยเหลือคุณจ่ายเงินช่วยเหลือซึ่งให้ไปก็อาจจะได้คืนช้าหรือไม่ได้คืนเลยนะครับแต่ถือได้ว่าการเงินการทองก็รอดไปได้ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับถามถึงเรื่องเพื่อนฝูงครับต้องบอกว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่เพื่อนฝูงชักชวนไปเดินทางไกลไปทำบุญหรือไปในสถานที่ที่เป็นสถานที่โบราณสถานครับในเรื่องของบ้านยวดยานพาหนะมีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะซื้อได้รวมถึงยังจะมีโชคลาภบางอย่างมาจากบ้านยวดยานพาหนะของตัวคุณเองด้วยนะครับในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสพบญาติพบพี่พบน้องประมาณ3คนหรือไม่ก็ต้องเจอกัน3ครั้งนะครับซึ่งคุณจะมีโอกาสได้ไปกินอาหารเส้นๆเป็นอาหารรสเผ็ดรสจัดหรืออาจจะเป็นอาหารญี่ปุ่นตรงนี้มีโอกาสชัดเจนนะครับในช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะได้บุตรได้บริวารต้องบอกช่วงนี้ยังไม่ได้นะครับถ้าตั้งท้องอยู่ต้องระมัดระวังให้ดีอย่าไปเดินในที่ลื่นหรืออย่าไปเดินในที่ที่เป็นน้ำระวังจะหกล้มอาจจะถึงแท้งบุตรแท้งลูกได้ต้องเตือนลูกหลานด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับดวงคุณมีโอกาสบางอย่างเกี่ยวกับต่างชาติคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไป ต่างประเทศ ถ้าขอวีซ่าคุณจะผ่าน อยากจะได้คู่เป็นคนต่างชาติ ตรงนี้คุณมีโอกาสมากๆ แต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกลวง ด้วยคำชมคำหวาน คุณเป็นคนที่แพ้คนที่พูดดีกับเรานะครับและเป็นคนที่เจ็บเราไม่ค่อยจำด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังและปรับปรุงนะครับในเรื่องของสุขภาพก็มีเสริมนิดหนึ่งช่วงนี้ดาวเสาร์อาจจะสัมพันธ์ในดวงชะตาไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการปวดกระดูกต้องระมัดระวังด้วยนะครับส่วนเรื่องดาวของความสำเร็จนะครับตรงนี้ถือว่ามันค่อนข้างจะมาช้าแต่มันมา เพราะฉะนั้นชีวิตคุณอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานเหนื่อยหน่อยต้องสู้ต้องดิ้นรนต้องฝ่าฟันต้องพึ่งตนเอง แต่มันจะผ่านพ้นไปในเกณฑ์ที่ดีนะครับเรื่องของการงานครับคุณจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการที่ช่วยเหลือลับหลัง ไม่ได้แสดงตัวผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ตรงนี้ถือว่าดีมากๆ เข้าหาผู้ใหญ่ก็จะเจริญก้าวหน้าดีนะครับในเรื่องของโชคลาภครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภและที่สำคัญนะผมฝากกำไลของkritconfirm ซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆ รวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับสำหรับเลขมงคลในช่วงวันที่ 16 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนั้นก็คือ 3085 ซึ่งท่านลองสลับกับกันนะไม่ว่าจะเป็น 303835 808385 585053 อย่างนี้นำโชคให้กับคุณอย่างชัดเจนครับ